หาทำจัด
มึงร้องแก๊ง
ปลุกใจดิพี่เจมส์ปลุกใจดิ
ไปไปบูมบูมหน่อยบูมหน่อยพี่เจมส์บูมหน่อย
นิ่งไว้นี่ ฟังไว้นิ่งไว้สหายข้า เล่นกันให้เต็มที่กูไว้ใจฝีมือทุกคนอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะเว้ย
จะทำอะไรก็ทำไปเลยอย่าล็อกนะเชื่อทุกคนทำได้เว้ย
นะใครจะกิน
ให้เจมส์ฟังเพลง
พลาดก็แค่เอาใหม่สหายข้าเอ้ยทุกคนพลาดก็แค่เอาใหม่เว้ย
อะไรพลาดแล้วก็ทำไปเลยอย่าล็อก
เจมส์ถามดิว่าสู้ไหม
สู้ไหมพวกมึงอ่ะสู้หรือเปล่าเมาสู้หรือเปล่า ใช่ปะ
อันนี้แก๊งอะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไซยาไนท์ไซยาไนท์ไซยาไนท์
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือเจอซ้ายมือ
ไปเลยไปแล้วบัมเลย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 
ไปเลยไปเลยใครเจอ
เลย
ปั๊มเลย
เขาเล่นเลยเล่นเลยอย่าอย่าอย่า
เย็นเย็นมานี่มานี่มานี่ตามมาตามมาขึ้นไปหาเขาขึ้นไปเอ้ยโทษโทษ มาเลยบัมเลย
รอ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 
ตัวปืนเขาอยู่นี่เจมส์ตัวปืนเขาอยู่นี่ นี่ตัวปืนเขา เออเออ
คันนี้เอาคันนี้
ปล่อย
ลูกขนุนเลย
ปล่อยอยู่เฉย
ไอ้หวังชวนกูหน่อยดิไอ้หวัง
ชนท้ายหน่อยชนท้ายหน่อย
ทำไมไม่ได้วะ
ไม่ต้องลงเราไม่ได้เราได้จริง
ชนให้มันดิชนให้มันดิข้างหลัง
ออกขวาออกขวา
มึงเล่นลุมยากกว่าเพื่อน
ไม่ไม่กูจะเข้ากูจะขึ้นไปข้างบนไงนี่ไงนี่ไงสัตว์ยิงดิยิงยิงสักคนเออ
ก็โอ้โห
อ่าเขาพังแล้วนี่
ทำไมมันไม่ทะลุวะเพื่อน
ข้างๆเอามึงยิงจากด้านข้างดิ
เฮ้ยเมาตัวรูดเมาตัวรูด
ให้เพื่อนลงแล้ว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 เอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ยอย่าพอแล้วเฮ้ยถอย ลงลงเอาลงเอาลงเอาเจมส์ตัวนี้เจมส์ เจมส์ยิงให้น้อง เฮ้ยลงเอาทิ้งทิ้ง ยิงเลยข้างหน้า
ยิงยิง
ยิง ไอ้เจมส์
เหี้ย
พี่เจมส์เฮ้ยไอ้หมูก้า
เออล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เขายิงเขายิงคนนี้
ตรงนี้ปล่อยเลยเจมส์เจมส์ไปเอาตรงนู้นก่อนน้องน้องได้ตรงนู้นน้องตรงนู้น
ปล่อยปล่อย
สวย สนับ
เห็นป่ะไปเห็นป่ะ
ไปกูขอ
ไป
กูหันข้างให้ ตลอมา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 เอาเพื่อนตลอมาตลอมาเอาเพื่อนตลอมาเอาเพื่อนเอาเพื่อนแล้วก็ถอยเอาเพื่อนแล้วก็ถอยเอาเพื่อนแล้วก็ถอย
เฮ้ยเขาเล่นอยู่เขาเล่นอยู่เฮ้ยเอาเหวอ
พี่กุมาพี่กุมาเราด้วยวะ
ไอ้เพื่อน
ไปไปไป เฮ้ย เรียบร้อย
ครับบอกเลยครับบอกแล้ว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 
มาขึ้นมาขึ้นมาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
กูไป
เก็บแล้วครับเก็บ
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อย่าชนกูพี่เนี่ย
ไปแล้วไปแล้วจ้า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พี่อยู่ไหน
ปล้นจับเลยใครปล้นล็อกเลย
หนีล็อกรถ
ใครปล้นอยู่ล็อกเลยปล้นอยู่
รถรถ
นู่นนู่นนู่น
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอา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  มอไซค์บัมได้ปะวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มอเตอร์มอเตอร์ไซค์บัมไม่ได้ ไปบัมเลยไปบัมเลย
ยังไม่มีล็อกแท้
ไม่มีทุกคนเลยเหรอ ไม่มีทุกคนเลยเหรอ ใครไม่มีใครใครไม่ ใครไม่มีใครเอาเลยไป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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย จอดนะจอดแล้วบอกให้สัตว์ได้ลง แล้วใครไปยืนแอบตรงเปล่าวะน่ะ
ไม่คุกเข่าอย่าไปแทงเขา คุกเข่าอย่าไปแทงเขารอรอ
ขึ้นมาคัน
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นบัมไปบัมไป
จ้าเอ๋
ที่เหลือออกมายืน ไปยืนข้างบนหน่อยเดี๋ยว
รอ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 
เช็คของในในตัวให้ครบนะวาง
ไอ้เจมไอ้เจมตามเพื่อนตามเพื่อนไปเร็วๆ
เช็คของในตัวด้วย
ตามตาม เขาจะหนีแล้วนะ
มาเขาลงแล้วมั้ง
เออลงมา
เตรียมเตรียมเตรียม
มาหน่อยเร็วมา
อย่านัว
ทีละคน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 
ไปจ้าไปจ้า
เลยครับเดี๋ยวผมจบเอง
ไปสนับช่วยหน่อย ปล่อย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  ปล่อยพี่ปล่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
คุยเหรอ
เก็บแล้ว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 
ไปไปไปเพื่อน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  เพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนดิเฮ้ย โทษ
ไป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  ไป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 ตำรวจมาตำรวจมา โอ้ยผมหยุดแล้วผมหยุดแล้วผมหยุดแล้ว ผมหยุดแล้วครับผมหยุดแล้วครับ
โทษครับโทษโทษครับ ครับ
ผมหยุดแล้วครับหยุดแล้วครับหยุดแล้วไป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 
ไปกัน
ไปไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
พี่ไปด้วยพี่ไปด้วยพี่
มาขึ้นมา
กลับแล้วครับคุณตำรวจครับกลับแล้วครับกลับแล้วครับ กูเห็นเหมือนตอนเราขับไปอ่ะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไปจอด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 จอดจอดชิดขวาไปเลยเอ้ยเข้าไปจอดจอดอีกฝั่งจอดอีกฝั่งนึงจอดอีกฝั่งนึง
ซ้ายดิเพื่อนซ้ายมึงก็บอกขวาไอ้โง่
ก็อีกฝั่งนึงไง
ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอเคจอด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 
พ่อสั่ง
ลง
เขาใส่แล้วนะเขาวิ่งใส่แล้วนะเขาวิ่งใส่แล้วนะลงลง
ตำรวจ
เฝ้านะตำรวจมา
เฝ้าตำรวจเฝ้า
ตำรวจเฝ้า ตำรวจตามมาเฝ้า
เฝ้าก็เรื่องเฝ้าก็เรื่องของตำรวจไม่สน
เอาเอาเอาไปเอาแล้ว
อะไร
ไม้เปิดไม้เปิด
กลัวไหมตำรวจนายเหมือนพ่อกู
เฮ้ยเฮ้ย
สั่งเล่น
ลงรถลงรถ
เพื่อนเล่นกัน
นายเหมือนพ่อกูนายเหมือนพ่อกูเอ้นายเหมือนพ่อกูไม่เคยบอกเลย
เบา
ไม่เบาเบาเราพูดกันเองเราพูดกันเองไอ้เหี้ย
พูดกันเองพูดกันเองแต่แจ้ง
เฮ้ยโฟกัสโฟกัสสิ่งที่อยู่ต่อหน้าช่างมันเถอะ
ไปมันเราโฟกัสก่อน
มึงจิ้มตำรวจคนละที
กูบอกกูบอกให้เอา
กลัวเลยไม้เปิดดิ
ไปครับ
ไป
ไปไปไปเอาข้างหลัง เอาเอา ได้เดี๋ยวเขาเป็น ถอยมาสไลด์ ออกจากพื้นที่นะ ออกแล้วค่ะ
เอาละครับไปแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
เอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไป
เพื่อนเราจะเพื่อนเพื่อน
ไปแล้วนะ
ไม่ให้อุ้มเพื่อนค่ะ ไม่ให้อุ้มเพื่อนนะออกไปเลยใครอุ้มเพื่อนจับใครอุ้มเพื่อนจับใครอุ้มเพื่อนจับให้หมด
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปไปไป
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
ยิงไหมครับ
มาเลยคันไหนก็ขึ้นมาก่อนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก่อนเลย ขึ้นก่อนเลย
มันหนีแล้วนะ
เก็บอาวุธแล้วอ่ะเก็บอาวุธแล้วอ่ะตำรวจเก็บอาวุธแล้วอ่ะ
ครับผมปล่อยครับ
มือแล้วลูกอันนี้ล็อกมือแล้วลูกเขาอยากใช้มือเลย
ไปไปไป
กูไม่ได้เล่นเหี้ยเลย
แต่ถ้าเสียเปรียบเราไม่บวกนะ
นี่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 ยอดตึกยอดตึกเฮ้ย
กันชิบหายเลย
ดูเนี่ยเขาอยู่บนตึกเขาอยู่บนตึก
ไป
บอกเดี๋ยวบอกน้องๆก่อนทุกคนฟังนะลงรถแล้วล็อกรถนะครับเขาอยู่บนตึกกันทุกคนเลยลงรถแล้วล็อกรถนะครับ
พูดต่อๆกันดิให้ได้ยินให้ได้ยิน
ล็อกรถด้วย
ล็อกรถล็อกรถนะครับ
ล็อกรถด้วยนะ
ให้ให้เจมสั่งว่าลงค่อยลงนะครับทุกคนอย่ารีบนะให้เจมสั่งก่อนนะ
เชื่อใจเพื่อนอยู่ละ
อย่าพึ่ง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 
เชื่อใจในการขับรถของเพื่อนเลยเนี่ย
มีบันไดมีบันได
ไม่พักเลย
อ่า
แล้วก็นะ
พูดเลยครับ
ตีวงมันรู้สึกล้อเลย
ครับบอกเลยให้เปิดเปิดเพลงเลย
เฮ้ยมีคนแอบบันไดมีคนแอบบันไดมีคนแอบบันไดว่ะ
หน้าตาคุ้น
โอ้ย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 
ขอจอดขอจอดรถเลยครับขอจอดรถเลยครับ
จอดรถนะครับ จอดจอดติดเลยจอดติดเลย
หันหน้าออกดีกว่า
จอดติดเลยจอดติดเลย
ใครตกตึกวะน่ะ เฮ้ย
ใครตกอ่ะ
ไม่รู้วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าลงต้องลงพร้อมกันนะ
เห็นคนตกตึกคนนึงว่ะ
มามาอย่าเพิ่งลง
แล้วใครไปจอดรถตรงนั้นน่ะมันไม่รู้เรื่องหรอไอ้หวังอีกแล้ว
ลงทำไมอ่ะโอ้
มันบ้าอะไรของมันวะ
ปล่อยมันปล่อยมัน
ทำไมมันต้องมันต้องหลันด้วยกูไม่เข้าใจเลยเจ๊เอามันไปช่วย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 มันไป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 ลงลง
หวังไอ้หวังโดนยิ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 งรถ เฮ้ย
ลงลงลง
ตำรวจมาแล้วคู่มาไว
เอาอีตำรวจทำไมมาไวจัง
ปืนไปยิงปืน
ไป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 
ไอ้โดนโดนโดนอ่ะเฮ้ย
เอาดิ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 เพื่อนก่อน
ไอ้จกจกคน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 
ตกเลยตกเดียวพอเดียวพอ ตกเองตกเอง
ตาย
ปล่อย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 
จกจกจกคนจกคนจกคน
เก็บระวัง
ไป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 
ทิ้งแทงทิ้งแทง ไม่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 
เก็บยิงลงยิงลงยิงลงเลย
เจมยิงหน่อยเจม
โดนยิงกูโดนยิง เฮ้ยอุ้มเพื่อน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 ด้วย
เก็บยิงลงดิยิงลงดิดิ
ไปพอพอ
ไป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 ดีกว่าไปดีกว่าไป
ไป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 
พี่สั่งเลยพี่สั่ง
ไปลุย
เก็บข้าง
ไม้ลุย
เคลียร์ข้าง
หน่อยเว้ยหน่อยเว้ย
พี่ไก่ยิน
กูเอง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 
ระวังในพุ่มจะเย็นนะระวังในพุ่มนะ
อย่าจิกเยอะอย่าจิกเยอะไปไกลกันไปไหน
พี่ไก่พี่ไก่ไปพี่ไก่
เพื่อนเขาแล้ว
ไปฝั่งนู้นคืออะไรอ่ะ
Yeah, it's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work.
ในพุ่มในพุ่ม
Climb to the top, don't let yourself drop.
ปล่อย
เอาดิไปดูแล้ว
Rock got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, thinking that I'm too pop, getting caught with a few thoughts. Cause I'm too hard. Speakers can't even handle me. Even what I got, nobody's gonna drain my energy, and I will never stop. I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me, and though I am not going through life regretfully, I'd rather work non-stop. What they call
ไอลีไปช่วยเพื่อน
Some odd jobs to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy. I'm
ไปก่อนเกม
got soul, so stop, drop, and roll. You lost all control and pop off your ball. I got squat, I fold. I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock.
She holding shit, talk to close. I ain't stopping though. It's hip hop, you know. Or is it rock and roll? I'm not dropping down, no, my pocket.
ดึงคืนได้ป่ะของเราอ่ะ
ดึงดิ
So let me break, break,
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไปแล้วครับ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 
You know I'm take, take, taking that crown from you.
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
So let me break, break, break.
ไปเร็วไปเร็วเพื่อนๆไปเร็ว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 
You know I'm take, take, taking that crown from you.
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ โอ้ยเหี้ยกดผิดกดผิด
นอนใช่ไหม
ไม่ได้จบครับไม่ได้จบครับ
Never slowing down, keep on going till I'm
โอ้ย มึงปิดเปิดตัวไม่กูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ฝากลูกเมียกูด้วยกูโดนจับแล้วเพื่อน
โอ้เปิดเพลงให้ด้วยว่า เปิดเพลงให้ด้วยว่า
มันทำไมมันทำไมรู้ก่อนเราอ่ะทำไมมันรู้ก่อนเราอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขาก็อาจจะส่งให้อยู่นี่เลย
ว่าที่นี่เป็นยังไงมึงก็รู้มึงก็รู้ที่นี่มึงก็รู้ที่นี่เป็นยังไง
มันก็อยู่ดีๆไปชนมาเฉย
ทำไมโจ๊กมันรู้ว่าว่า location เขาอยู่นี่อ่ะ
จกปูนได้ป่าวะพี่จกปูนได้ป่ะ
อ๋อเขาส่งให้มันใช่ไอ้โจ๊กอยู่ไหนโจ๊กโจ๊กอยู่ไหนอ่ะ
ฟังนะฟังที่นี่เป็นเนิน
ไม่กูมาหา
ไอ้มาร์กไอ้มาร์กไอ้มาร์กอ่ะ
ไอ้ชาไอ้
ไม่ทำไมมึงรู้อ่ะเพื่อน
กูหมามั่วๆกูเจอ
กูไม่แทง
มาเจอเต็มเลย
ใช่ไม่ก็คือทำไมไม่
ลงลง
ไม่รอเพื่อน
เขามาเขา
ลงลงลง
รถจอดรถ
กูนึกว่ามากันหมดแล้ว
ก็อันนี้ครบแล้วใช่ไหมนี่ครบแล้วใช่ไหมนี่
ครบแล้วครบแล้ว
แล้วใครอีกคนหนึ่งที่ไปคนเดียว
ทีซี
ของคนอ่ะหลุดอ่ะเนี่ยสะพานเนี่ย
ข้างล่างนี่เขาทำอะไรกันอ่ะ
ร่วงร่วง
ระวังรอบข้างไว้ด้วยรอบข้างเลย
มา
เราเอาตรงๆเลยเราตรงๆเลย
เฮ้ยไม้อะเราสูงกว่า
ไม้อะไม้
ไม่เราเยอะเราเยอะกว่าเราเราเหมือนเดิมเหมือนเดิมลุยลุยลุยไม้มาเฮ้ยข้างหลังข้างหลังอย่าแยกใครแยกวะน่ะข้างหลัง
พี่เจมส์สั่งแล้วพี่เจมส์สั่งแล้ว
ใครแยกวะน่ะนู่นนู่นใครแยกไว้ข้างหลังคนเดียวน่ะอย่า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 ห่างเพื่อนมากดินู่นน่ะเรียกเพื่อน
เราก็ติดขอบสนาม
เบล
พี่เบล
จะเข้าแล้วเพื่อนจะเข้าแล้ว
ดิมาดิ
ไป
เนินเขาขึ้นมาเนินนะ
ตั้งใจเลย
ไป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 
เขาวิ่งเนินขึ้นมา
ไปเลยเอาเลยเอาเลย
อย่าลุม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 
ไปไป
ลงมาเล่นซ้ายหน่อย
เขาฟัดเขาฟัด
เนินเนินขวามืออย่าเนินตรงนั้นมันเนิน
สวยเจมส์จุ่ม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 เฮลไปตัวอื่นเลย เจมส์
โอ้เอว
เจมส์ สวย
ปล่อยพี่ได้ปล่อย ไป
จบ
เอาเอาจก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 ได้ไหม
จก
ช่วยช่วยช่วยกันจกช่วยกันจก
เขาจะเอาแล้วเขาจะเอาแล้วเขาจะเอาแล้ว ผู้หญิงเอาดิ
ไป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 
ไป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 ไอ้เหี้ยหวังรีบไอ้หวังรีบไอ้หวังอยากเล่น
โอบโอบโอบ
ไปเข้าไปช่วยไม่ต้องเข้าเยอะที่เหลือก็ยืนยืนอยู่หลังๆเลย
บางทีต่อยรัวๆจัดปั๊มยาไม่ทันหรอกตายก่อน
หน่วงนะหน่วงนะ
หลุดมาเอาเลยไอ้กูพาไปช่วยไปอีกสามคนเข้าไป
พอแล้วพอแล้วเจ๊มึงดูไอ้โจ๊กมึงดูไอ้โจ๊กโดนซะไอ้โจ๊กไอ้ควาย
โจ๊กไหวปะวะโจ๊กมึงไหวปะวะ
เฮ้ยมันโดนเพื่อน
ไอ้โจ๊กไหวไหวไอ้โจ๊กดูดิดูดิ
ไปช่วยดิ
ไอ้กูพาไปต่อยดิไอ้กูไป
ไปเหี้ยอะไร
ไปไป
กันเองกับพี่เข้าไปก็ตีกันเองเปล่า
ใช่มันเยอะเกินเราจะสวนกันเองมากกว่าเจมส์เพื่อน กูถึงบอก
โนเนียโนเนียไป
มึงไปดิมึงไปดิมึงไปเจมมึงไป
นัวกูชอบนัวกู
ไปเลยพี่เลยผมไม่ชอบ
หมัดบลูทูธ
นี่สับให้
ไอ้เจ็บก่อนนัว
ไปเลย
โอ้ยมา
เฮ้ยเขา
ใครปั๊มเพนวะใครปั๊มเพนอ่ะ ด้วง
เฮ้ยอย่าอย่าลุมมันเยอะ
หนีให้ปั๊มให้ปั๊ม
ดีดิโดนกันเองกูชอบสนุกดี
บ้าเปล่า
นัวนัวนัว
เฮ้ยป้าหน้าลูกเอาบ้างดิ
เอ้ยเจ็บเดียวเอ้ยเจ็บเดียวดิ
ดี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 ป้ามึงล้มมึงจะกลับมึงล้มมึงจะกลับ
เด้งใส่ผมดิเร็ว
เด้งใส่ผมตี ปล่อยพี่เจมอ่ะปล่อยพี่เจมละ
ป้าเรา
เอาปล่อยพี่เจมปล่อยพี่เจมอันนี้ปล่อยพี่เจมปล่อยพี่เจม
ป้ายอมแพ้หนูรู้ป้ายอมแพ้
ช่วยกูดิไอ้เหี้ยช่วยกูดิช่วยกูดิไอ้โจ๊ก
เอามาดิพี่
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ
มึงมึงปั๊มกูเลยนะไอ้สัตว์ มึงปั๊มกูเลยนะเด็กเหี้ย